หันธรรมยัง Ākāravattā-sutta คถาโยพนามเส เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ราชคะเหวิหรติ คิชกูเตปัพพเต เตนะโขปนะสมเยนะ สัพพสัตตานัง พุทธคุโนธัมมคุโนสังฆคุโน อายสมาอานันโทอนุรุทโธ สารีปุตโตโมคคัลลาโน มหิทธิโกมหานุภาเวนะ สัตตานังเอตทโวจะ อิติปิโสภควาอรหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควาวิชชาจรณะสัมปันโน อิติปิโสภควาสุคโต อิติปิโสภควาโลกวิทู อิติปิโสภควาอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภควาพุทโธ อิติปิโสภควาภควา พุทธคุณวัคโคปัทโม อิติปิโสภควาอภินิหาระปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอุลารัชชาสยะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปณิธานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภความหากรุณาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควายานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปโยคะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควายุติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาชุติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาคัพพะโอกันติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาคัพพะทิติปารมิสัมปันโน อภินิหาระวัคโคทุติโย อิติปิโสภควาคัพพวุฏฐานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาคัพพะมละวิรหิตะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอุตมะชาติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาคติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอภิรูปะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสุวรรณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภความหาสิริปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอาโรหะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปรินามะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสุนิฏฐะปารมิสัมปันโน คัพพวุฏฐานะวัคโคตติโย อิติปิโสภควาอภิสัมโพธิปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสีละขันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสมาธิขันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญญาขันธปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาทวัตติงสะมหาปุริสลักขณะ ปารมิสัมปันโน อภิสัมโพธิวัคโคจตุโถ อิติปิโสภความหาปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปุถุปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาหาสะปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาชวนะปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาติกขปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควานิพเพธิกะปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจจักขุปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอัฏฐารสะพุทธกระปารมิสัมปันโน มหาปัญญาวัคโคปัญจโม อิติปิโสภควาทานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสีละปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาเนคขมมะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญญาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวิริยะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาขันติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสัจจะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอธิฏฐานะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาเมตตาปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอุเปกขาปารมิสัมปันโน ปารมิวัคโคฉัตโถ อิติปิโสภควาทัสสะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาทัสสะอุปปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาทัสสะปรมัตถปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสมติงสะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาตังตังชานะชานังคะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอภิญญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสมาธิปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวิมุตติปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวิมุตติญาณทัสสนะปรมิสัมปันโน ทัสสะปรมิวัคโคสัตโม อิติปิโสภควาวิชชาจรณะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวิปัสสนาญาณวิชชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภความโนมยิทธิวิชชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอิทธิวิทธิวิชชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาทิพโสตวิชชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปรจิตตปริยญาณวิชชา ปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปุเพนิวาสานุสติวิชชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาทิพจักขุวิชชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอาสวัคยญาณวิชชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาจรณวิชชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาจรณธรรมวิชชาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอนุปุพพวิหาระปรมิสัมปันโน วิชชาวัคโคอัตโม อิติปิโสภควาปริญญาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปหานะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสัจฉิกิริยาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาภาวนาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปริญญาปหานะสัจฉิกิริยาภาวนา ปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุธรรมสัจจะ ปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปฏิสัมภิทาญาณปรมิสัมปันโน ปริญญาณวัคโคนวโม อิติปิโสภควาโพธิปักขิยธรรมะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสติปัฏฐานปัญญาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสัมมัปปทานปัญญาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอิทธิปาทปัญญาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอินทรียปัญญาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาพลปัญญาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาโพชฌังคะปัญญาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอัฏฐังคิกะมัคคะธัมมะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภความหาปุริสสัจฉิกิริยา ปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาวรณวิโมกขปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอรหัตตผละวิมุตติปารมิสัมปันโน โพธิปักขิยวัคโคทัสโม อิติปิโสภควาทัสสะภลญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาฐานาฐานะญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวิปากญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสัพพัทธคามินีปฏิปทาญาณ ปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควานานาธาตุญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสัตตานังนานาธิมุตติกญาณ ปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอินทรียปโรปริยัตตญาณ ปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควานิโรธวุฏฐานะญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาชานาทิสังกิเลสาธิญาณ ปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปุเพนิวาสานุสติญาณ ปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาจุตูปปาตญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอาสวัคยญาณปารมิสัมปันโน ทัสสะพลญาณวัคโคเอกาทัสโม อิติปิโสภควาโกติสหัสสานังปโกติสหัสสานัง หัตถีนังพลธระปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปุริสโกติทัสสะสหัสสานังพลธระ ปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจจักขุญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควายมกญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาศีลคุณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอัฏฐสมาปติคุณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญญาคุณปารมิสัมปันโน กายพลวัคโคทวาทัสโม อิติปิโสภควาถามพละปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาถามพละญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาพละปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาพลญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปุริสปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปุริสญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอตุลยะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอุสาหะปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาคะเวสิญาณปรมิสัมปันโน ถามะพลวัคโคเตระสโม อิติปิโสภควาจริยาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาจริยาญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาโลกัตถจริยาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาโลกัตถจริยาญาณ ปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควายาตัตถจริยาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควายาตัตถจริยาญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาพุทธจริยาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาพุทธจริยาญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาติวิทจริยาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปรมิอุปปรมิปรมัตถปรมิสัมปันโน จริยาวัคโคจตุทสโม อิติปิโสภควาปัญจุปาทานักขันเทสุ อนิจจลักขณะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจุปาทานักขันเทสุ ทุกขลักขณะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญจุปาทานักขันเทสุอนัตตลักขณะ ปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอายตเนสุ ติลักขณญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอัฏฐารสธาตุสุ ติลักขณญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวิปริณามลักขณะปรมิสัมปันโน ลักขณวัคโคปัณณรสโม อิติปิโสภควาคตัฏฐานะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาคตัฏฐานะญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวสิตะปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาวสิตะญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสิกขาปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสิกขาญาณปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสังวรปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสังวรญาณ ปรมิสัมปันโน คตัฏฐานะวัคโคโสลสโม อิติปิโสภควาพุทธปเวนิปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาพุทธปเวนิญาณ ปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควายมกะปาติหาริยะ ปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควายมกะปาติหาริยะญาณ ปรมิสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุพรัมมวิหารปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุพรัมมวิหารญาณ ปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาวรณญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาอปริยันตญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาสัพพัญญุตญาณปารมิสัมปันโน อิติปิโสภควาจตุวิสติโกติสตวชิรญาณ ปารมิสัมปันโน ปเวนิวัคโคสัตตรสโม